ในวันต่อมาหลังจากฉันจังหันเสร็จแล้ว ท่านจึงเตรียมบริขารขึ้นไปยังถ้ำขามอีกครั้ง หลวงปู่ฝั้นอาจาโรได้บุกเบิกขึ้นไปพักอยู่บนถ้ำขาม พร้อมด้วยพระภิกษุสามเณรผู้เป็นศิษย์เมื่อประมาณเดือนมีนาคม ปีพุทธศักราช 2497 เมื่อขึ้นไปพักใหม่ๆ เต็มไปด้วยความยากลำบากโดยเฉพาะเรื่องน้ำ พวกโยมก็ได้แนะนำว่ามีบ่อน้ำซึมอยู่บนภูเขาอีกลูกหนึ่งทางทิศตะวันออก ห่างจากจุดนี้ประมาณ 4 กิโลเมตร เมื่อไม่มีบ่อน้ำใกล้กว่านั้นแล้ว จึงจำเป็นต้องเดินไปเอาน้ำจากที่นั่น เป็นอย่างนั้นประมาณอยู่ครึ่งเดือน พระอาจารย์ฝั้นท่านจึงนิมิตเห็นว่า บนภูเขาลูกนี้ก็มีแหล่งน้ำเหมือนกัน เป็นบ่อน้ำซึมแต่ถูกดินถมกลบจนเต็มหมด ท่านได้พาพระเณรออกเดินสำรวจตามนิมิตของท่าน แล้วก็ได้พบว่ามีปากอ่างน้ำที่มีต้นหญ้าขึ้นปกคลุมเต็มไปหมด ท่านจึงให้พระเณรเอาต้นหญ้านั้นออก แล้วก็โกยดินและใบไม้ขึ้นมา พอโกยลึกลงไปประมาณเมตรเศษ ก็มีน้ำไหลซึมออกมา พระเณรจึงได้อาศัยบ่อน้ำแห่งใหม่แห่งนี้ หลังจากนั้นประมาณครึ่งเดือน ท่านก็ได้พาญาติโยมขุดเอาดินออกลึกลงไปอีก ก็พบว่ามีโพรงขนาดใหญ่หลายโพรงอยู่ด้านใต้ ทั้งหมดทะลุถึงกันและกลายเป็นแอ่งน้ำขนาดใหญ่ สามารถเก็บน้ำได้เป็นอย่างดี ในพรรษานี้ท่านได้จำพรรษาที่ถ้ำขาม เป็นพรรษาที่ 30 ของท่าน ขณะนั้นท่านอายุได้ 55 ปี